สวัสดีครับผมบูมกิตก้องนะครับผมกล้าหาญศึกแห่งบ้านผาเหล็กนะครับผมวันนี้จะพาทุกคนมาอุ่นเครื่องกับละครกล้าผาเหล็กตามบูมไปดูเลยครับ
ละครกล้าผาเหล็กปังสุดๆตั้งแต่ 2 ตอนแรก เรตติ้งล่าสุดพุ่งไปที่ 4.5 คืนนี้มาชมความสนุกกันต่อค่ะ เพราะคืนนี้มาไฟโป๊ะแล้วค่ะกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าถอดวิกอยู่ในที่ส่วนตัว แต่ไม่รู้ว่าแขกไม่ได้รับเชิญมาค่ะ หมวดกล้าบูมกิดก้องเข้ามาเห็นมะไฟฮาน่าลีวิสในลุคผมยาว สวยสะดุดตา ฉากนี้บูมตกใจล้มตึงไปเลย เบื้องหลังบูมล้มอยู่หลายรอบทีเดียวค่ะ เพื่อความสวยงามทางภาพ ฉากนี้แฟนๆ จะได้เห็นทั้งความประหลาดใจ comedy รวมถึงความน่ารักกุ๊กกิ๊กของคู่พระนางด้วยค่ะ
คือเราก็ไม่รู้ตัวแล้วเขาตามมาถึงฐานลับของเรา แล้วก็มาเห็นแบบเราปล่อยผมอะไรอย่างนี้ ก็เลยรู้ว่าอ๋อเป็นผู้หญิงอะไรอย่างนี้
จริงๆไม่ได้ตะลึงที่เพิ่งรู้ว่าเป็นผู้หญิงนะ
ตะลึงเพราะ
ตะลึงในความสวยมากกว่า
บอกเลยว่าพี่บูมเนี่ยสุดยอดมากคือล้มจริงได้แบบเหมือนจริงมาก
มันเลือดออกไม่จริงได้ไง
ฝากติดตามด้วยนะคะ ก็เรื่องนี้นะคะมีแบบเรื่องราวมากมายเลยไม่ใช่แค่บู๊อย่างเดียว ยังมีความกุ๊กกิ๊กยังมีดราม่าก็มีเนาะทั้งของตัวพระเอกแล้วของนางเอกเองเนี่ยก็มีดราม่ามีปมของแต่ละคนอยู่ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ใช่ครับมี
สนุกแน่นอนค่ะ
หน้าที่และหัวใจเริ่มหวั่นไหวแล้ว รอชมกล้าผาเหล็กกันต่อหลังจบเส้นทางบันเทิงนะคะ มาที่ละครสองทรนงจากค่ายประภัสราโปรดักชั่น โดยผู้จัดพี่กบประภัสรา ได้ฤกษ์เปิดกล้องถ่ายทำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันแรกฟ้าฝนก็พรมความชุ่มฉ่ำให้กองละครแต่เช้า แต่ไม่เป็นปัญหาค่ะ เพราะทีมงานย้ายมาถ่ายทำในบ้านทั้งหมด วันแรกกบประภัสราก็นำทีมนักแสดงศาสตร์ความเข้มข้นกันทั้งวัน มีทั้งไมค์นวีนัทอินดี้อินทัศน์อิงฟ้าเกตคำและรุ่นใหญ่อีกหลายคน แค่วันแรกเหล่านักแสดงก็เริ่มสนิทสนมกันแล้ว รวมถึงศึกสายเลือดในบ้านก็เริ่มคุกรุ่นแล้วล่ะค่ะ
วันแรกเลยนะคะ ก็อุปสรรคถามว่ามีไหมคืออุปสรรคของนักแสดงทุกคนไม่มีค่ะ แต่อุปสรรคดินฟ้าอากาศธรรมชาติมีค่ะ <laughs> คือตกแบบนี้เราพอทำงานได้แต่อย่าร้องเลยนะเจ้าค่ะ คือร้องเสียงก็ทำงานไม่ได้ ใช่ค่ะ
วันแรกก็เปียกเลยครับ ใช่วันแรกก็เปียกเลย ไม่ได้เปียกฝนนะฮะ <laughs> แม่สาดครับ
ใช่ช่องบอกห้ามทิ้งเลย พี่กบห้ามทิ้งความดราม่าเลยว่าของพี่กบดราม่านี่ สุดติ่งกระดิ่งแมวแล้วค่ะ <laughs> ใช่
สองทรนงเดินหน้าถ่ายทำแล้วติดตามความเคลื่อนไหวทางข่าวบันเทิงช่อง 7 HD นะคะ มาอัปเดตความเคลื่อนไหวละครใหม่อย่างฤทัยบดีที่เตรียมลงจอวันจันทร์ที่ 15 พฤษภาคมนี้ เปิดทีเซอร์มาให้ชมอุ่นเครื่องก็น่าดูแล้วนะคะ เรื่องนี้ได้คู่พระนางโดนัทภัทรพลและการณัฐชามาคู่กันครั้งแรกเคมีโดการมาเต็มแน่ โดนัทรับบทคุณพระสิงห์คำเจ้าเมืองรูปงาม เป็นที่หมายปองของสาวๆมีวิชาอาคมสายขาวเพื่อป้องกันตัว เสื้อผ้าวัน fitting จัดเต็มแบบล้านนาประยุกต์ทั้งเสื้อคลุมออกงาน สบายๆแบบอยู่บ้านและแต่งองค์ทรงเครื่องเต็มยศมีอาวุธดาบคู่กายเสมอค่ะ อีกหนึ่งคู่กายของพระสิงห์คำก็คือปานฤทัยสาวสองยุคที่มีพลังจิตแรงกล้าช่วยเหลือตัวเองได้แม้อยู่ในสถานการณ์แปลกๆ การณัฐชาเรื่องนี้เอาอยู่มากเพราะ character สนุกสนานโก๊ะโก้แก่นแก่นเข้าทางเธอเลยค่ะวัน fitting ก็สนุกเกินเพื่อนและยังมีลูกสาวปัจจุบันเป็นช่างแต่งหน้ากองถ่ายไม่ว่าจะ look ไหน energy การมาเต็มค่ะ
ปานฤทัยแบบว่าจะมีพลังจิตค่ะ จะใช้แบบว่าใช่มีพลังอยู่ในตัวอยู่แล้วตั้งแต่เกิด
ก็มีวิชาดาบเหล็กครับผมแบบทักษะการต่อสู้อะไรเงี้ยก็จะคือเป็นคนเก่งในด้านนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับผมเรียกว่าเป็นดีไซน์ล้านนาแบบใหม่ๆดีกว่ายุคใหม่ก็เหมือนแบบอีกสไตล์หนึ่งที่จะให้คุณผู้ชมได้มารับชมกันแล้วก็ยังไงก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับในเรื่องไทยบดีครับผม
ส่วนบิวณัฐพลเรื่องนี้รับบทเป็น2 character ทั้งเจ้าฟ้าลั่นโอรสของเจ้าเมือง นิ่งๆเงียบๆเสื้อผ้าดูดีแต่งองค์ทรงเครื่องสะอาดสะอ้านมากกว่าเสือหนุ่มชาวบ้านที่มีสายเวทอาคมบิวรับหน้าที่เล่นเองทั้ง2บทบาทซึ่งทั้ง2ตัวละครนี้ไม่เกี่ยวพันกันนะคะเป็นแค่คนหน้าเหมือนสังเกตง่ายๆเสือจะมีขอบตาดำคล้ำและแผลเป็นที่ใบหน้าประกบคู่สาวอ่อนหวานอย่างเจนี่ชยิสรารับบทเป็นบัวรินเรียบร้อยดุจสาวล้านนาห่มสบายมีสร้อยสังวานทัดดอกไม้เบาๆเพื่อความอ่อนช้อยซึ่งเจนนี่บอกว่าไกลตัวหนูมากค่ะ
ชุดนี้ก็จะเป็นเสือเป็นคนขรึมๆไม่ค่อยพูด ส่วนอีกหนึ่งบทบาทก็คือฟ้าลั่น
ก็เป็นชุดใน character อะไรเงี้ยบัวลินเขาก็จะเป็นคนแบบว่าเรียบร้อยอ่อนหวานผู้หญิงผู้หญิงไม่ใช่เลย
แต่ตัวจริงไม่ใช่ฝากทุกคนดูด้วยนะครับ
มันยังไงมันยังไง
ตั้งแต่สัมภาษณ์มาเนี่ยก้องกังก้องกังก้องกังกังไม่อยู่เฉยเลย
หลีกทางให้แม่ค่ะหนิงปณิตามาแล้วรับเล่นละครเต็มตัวในรอบ 19 ปีโดยคำชักชวนของผู้จัดโอลิเวอร์บีเวอร์เรื่องนี้รับบทเป็นมเหสีละอองแก้วแววตาอำนาจแค่ยืนนิ่งๆก็น่ากลัวละจ้าแค่ทีมงานทาปากแดงให้หนิงก็ทรงพลังขึ้นมาเลยและยังมีเสื้อผ้าอาภรณ์รวมถึงกำไลสร้อยแหวนยิ่งทำให้องค์ลงได้เลยล่ะค่ะประกบคู่กับอานัทลาพานิชชายหนุ่มผู้มีใบหน้าอมตะซึ่งอานัทและหนิงเป็นเพื่อนสนิทกันอยู่แล้วเวลาเข้าฉากถ่ายภาพ fitting ทั้งคู่ไม่มีเคอะเขินแม้จะต้องถ่ายทำใกล้ชิดมากๆค่ะ
ในรอบ 19 ปีกับช่อง 7 ค่ะคุณอานัทกี่ปีคะ
ครับ เล่นมาเรื่อยๆ <laughs> เรื่อยๆ
หลายลุคเหมือนกันมีหลายลุคอะไรเงี้ยก็คือให้ดูแบบขลังๆดูเป็นแบบว่าเป็นเจ้าเมืองแบบว่าคุมทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยในวางแผนการอะไรอย่างเงี้ยใช้สมอง ก็จะโดนก็คือจะมีความยากตรงที่ character ที่ถูกวางไว้ให้อยู่นิ่งเราใช้แค่ตาอย่างเดียว
อายุเยอะ
มีต้องแก้ผ้าด้วยอ่ะ
อะ
มีแก้ผ้าด้วย
ไม่มี
มี
ว่ากัน
เดี๋ยวไม่ว่ากัน
ยังมีนักแสดงมากฝีมืออีกหลายคน อ้อมมังคณารับบทเป็นเจ้านางนวลละออ ลูกสาวของมเหสีละอองแก้ว ความร้ายได้แม่มาแน่นอน เช่นเดียวกับสมุนตัวดีอย่างคำรุ้ง รับบทโดยยาหยีปริยชาติ 7HD New Star ที่ต้องมาเล่นร้ายเรื่องแรกก็แอบตื่นเต้นค่ะ และยังมี2หนุ่ม 7HD New Star ที่ขอฝากฝีมือการแสดงเรื่องแรกเช่นกัน ทั้งดรีมปุณฤกษ์รับบทชุม หนุ่มพเนจรผู้มีวิชาอาคม เรื่องนี้ดรีมเต็มที่และบู๊หนักมาก จัดเต็มทั้งเสื้อผ้าหน้าผมและอาวุธ ขวานหอกมีครบค่ะ ส่วนแทนบูรันรัตน์รับบทคุณพระกาวินข้าราชการเพื่อนสนิทของพระเอกโดนัทแต่งองค์ทรงเครื่องเต็มยศสมพระเกียรติค่ะ
ใช่เป็นการ fitting ครั้งแรกของพวกเราแล้วแบบว่ามันใหม่แล้วเราต้องแบบโพสท่า act ต่างๆ ที่แบบว่าให้เข้ากับ character ของเราอะไรเงี้ยจะมีความแบบว่าเป็นแบบว่าเหมือนชาวบ้านพเนจรไปทั่วเราหยิบจับอะไรได้เราก็ใส่ แต่ว่ามันก็มีลูกเล่นของมันครับกำไลหนงกำไลหนังผ้าต่างๆ
นักแสดงทุกคนเต็มที่กันมากจริงๆครับ
ยังมีนักแสดงอีกคับคั่งที่จะทำให้เรื่องนี้มันครบรสทั้งอ้ำธีระณดลกนิน เอิร์ธณัฐนันท์เฟิร์นณัชยการ ปอนโอภาภูมิ บอมนนทัศน์ โอตสุรศักดิ์และอีกมากมาย รอติดตามความสนุกของฤทัยบดีได้ตอนแรกวันจันทร์ที่ 15 พฤษภาคมนี้นะคะ
สวัสดีครับผมสำหรับนี้
5 4 3 2
ออกมาเลย สวัสดีครับ ออกมาเลยออกมาเลย
เฮ้ย
อะไรอ่ะโอ้โห
มา5 4
4 3 2
สวัสดีครับ แค่นี้นะ โอ้โห โอ้โห